สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ไอ้นี่นะผสมพันธุ์ อบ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 อันนี้ตัวผู้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักเพศผู้ อันนี้พร้อมระยะพร้อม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 มากเลย พร้อม
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่
อาการเขาพร้อมมาก นี่พร้อมไหม จะเป็นกระเทยหรือจะเป็นตัวผู้ไหนดูดิไหนสำรวจดูกัน อ๋อโอเคไม่กระเทยนะ ตัวไหนพร้อมยกมือมา ยกมือมาอันนี้ กบเก่านะคะ นี่กบนาเมื่อกี้กบอันนั้นจะลองผสมข้ามสายพันธุ์ดู อันนี้ก็พร้อมมากเลยดูกล้ามแขนเป็นมัด
ดูที่เท้าสิ
ดูเท้าตรงนี้มันจะ เป็นสักๆนะสำหรับจะกอดตัวเมียตรงนี้โป้งข้างเนี้ยเขาอะ เนี่ย นิ้วโป้ง เขาจะเป็นสักๆเป็นหยาบๆด้านๆ เพื่อจะไปเกาะข้างท้องของตัวเมียทั้งสองข้างเลยนะคะจะเป็น ถ้าตัวผู้ที่พร้อมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะด้าน พร้อมมากเลย ตัวที่
ไม่กระเทย คุณเป็นกระเทยหรือเปล่า
ใช่เหรอคุณเป็นกระเทยเหรอ
ปัดทิ้งเลย
คุณพร้อมไหมเนี่ยคุณพร้อมไหม แต่ว่าก็ เด้งมากเลยนะ <coughs> อันนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ตัวเมียเพื่อที่จะผสมพันธุ์ อันนี้พร้อมมากจะไม่รู้จะไข่เปล่า10 วันละ
ท้อง เป็นไง
ท้อง ข้างท้อง จะสากนะคะ ข้างนี้จะมีอาการสากๆของตัวเมีย จะลงเอาไปผสมกัน ลองดูว่าวันนี้จะอาการเป็นยังไง ไม่รู้เขาจะพร้อมเปล่า อันนี้จะลงสัก30 คู่ก่อนนะคะ คู่แรก ยกแรกก่อน ยกแรกบ่อนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาชมผลงานกันว่า จะหมูหรือจะจ่า